<coughs> วันนี้ก็มาเก็บผักหวานมากับพี่แย้มเด้อ นะ กำลังเดินขึ้นเขานะคะ เนี่ย มากันสี่คน หมาสองตัว <laughs> บักโกะบ่เคยเดิน โอ้ย โกะเอ้ย มาโลดจะได้ฝึกเนาะ เนาะแย้ม จะได้ฝึกมันวะ หมาน้อยนะวะ ฮะ <coughs> เพอ เออ บ่ หมาตัวนี้มันเคยมาแล้วมันสิมานำ มันสิมานำดุได้ไงเบอ มันเคยมาเด้ มันมากับอันน่ะ มากับอันหมาตัวใหญ่นะ อุ้ย ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นเขานะคะ มันคงคิดว่ากูคิดผิดแล้ว มันว่าหมาน้อยตัวนี้ <laughs> กูก็คิดว่าจะมาเล่น <laughs> ว่ากูเดิน <laughs> โกะวะ โกะไม่เคยเดินป่านะคะ พี่น้อง นี่ นี่ นะ นะ มันไม่เคยเดินป่าบักโกะ มันมากับเจ้าอ้วนไง เออ เห็นเจ้าอ้วนมามันก็มา เดี๋ยวเวลากินข้าวเอาให้บักโกะกินเลยนี่ มันเมื่อยอ่ะ คือมันกินแล้วบ่วะ มันติดเด้ มันติดเจ้าอ้วนน่ะแย้ม แถวนี้แหละเห็ด แย้ม แถวนั้นนะ ดอกกระเจียวออกไวได้นี่ ลงไปเบิ่งดู เนี่ย ข้างนี้แหละ นี่ค่ะ ออกจริงๆ ค่ะ ดอกกระเจียวออกจริงๆ นะคะ นี่ ออกจริงๆ ด้วย ต้นเท้า หอม ยายว่ายายจะมาดูตั้งหลายวันแล้วนะ โอ้ย กุด มันแน่นเนาะ มันแน่น หอมฉุย ดอกกระเจียวขาวค่ะพี่น้อง ก็ออกก่อน <coughs> เคยออก มันแน่นนะ มันแน่นคือหมายความว่า ฝนมันไม่ตก มันก็เลยแน่น นะ มา หัวเกือบดวนว่ะ ดอกกระเจียว ก็ออก ก็พอได้กิน โอ้ย เอาบ่ได้ บ่ได้ก็ปล่อยก่อน เอาที่อันมันได้อะ ดอก ดอกกระเจียวนะคะ นี่ดอกกระเจียว แน่นเนาะ แน่น โอ้ย เหนื่อย เดินไป ไปฮอดไสแล้วเนาะ เพื่อนนี่ก็ได้ เด็ก โอ้ นี่ โอ้ย เมื่อยแท้ใด ถึงทาง ถึงทางต้องเดินต่อ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย มาน้อย ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ